เด็กๆไปไหนกันมา
เราแค่ออกไปทำธุระมา
แค่นั้นเหรอ
ผมขอโทษสปรินเตอร์คือว่าน้องๆอยากกินพิซซ่าผมพยายามห้ามพวกเขาแล้ว
ลีโอหนูจบปากมาพูดอ่ะ
อย่าใช้หนูเป็นคำด่า
ใช่พ่อเขาเป็นหนู
ขอโทษครับพ่อ นี่พวกนายถ้าสมมติว่าพวกเราไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่สังคมรังเกียจแล้วเราจะทำอะไรก็ได้ พวกนายอยากทำอะไร
ไปเรียนมปลาย
หรืออาจจะมีแฟนสักคน
น่าสนุกแฮะ
สาวไม่แลหรอก
นี่มันบ้าไปแล้ววัยรุ่นคาราเต้เต่ากลายพันธุ์ฉันอยากรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับพวกนายให้หมด
ใช่แล้วป้าป่าของเราไม่ใช่หนูยักษ์
ตายละฉันลืมไปว่าเขาเป็นหนู
ภาพยนตร์โดยเซธโรเกน
ตำรวจกำลังมึนตึบกับคดีต่อเนื่องโดยฝีมือของซุปเปอร์ฟลาย
ไม่เคยมีใครเห็นหน้าเขา
ทำไม
เพราะเขาฆ่าทุกคนที่เห็นหน้าเขา
อย่างเท่
ไม่เท่สิไม่เท่
เออก็เท่อยู่นะ
ถ้าจัดการซูเปอร์ฟลายได้ทุกคนก็จะคิดว่าพวกเราเท่แล้วก็ยอมรับเรา
เขามีนัดส่งของคืนนี้ใต้สะพานบรุกลิน
อะไรกันครับ
เดี๋ยวก่อนนะนี่มันแก๊งลูกเต่านี่เวอร์
ไม่อยากเชื่อว่ามี mutant คนอื่นอยู่ด้วย
เจ้าด้วยกับพวกเราไหมพวกมนุษย์ไม่มีวันชอบพวกนายฉันตัดสินใจให้ mutant ปกครองโลก
พวกมนุษย์เนี่ยเราต้องกำจัดโอเคเอ่อหักมุมเฉย
สิงหาคมนี้
เราหยุดเขาไม่ได้หรอก
เราต้องลองดู
แข็งแรงเหมือนกับนายเอาเหล็กงัด
ไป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 ลูกพ่อไมเคิลแองเจโลเธอมีหัวใจ ดอนาเทโลเธอมีปัญญา ราฟาเอลเธอมีความกล้าหาญและลีโอนาร์โดเธอมีเกียรติ
เลิกคุยได้แล้วฉันฝันถึงการต่อสู้ทุกคืน
ไม่มีปัญหาเรื่องความก้าวร้าวนะเรา
มันไม่ใช่ปัญหา
เต่านินจาโกลาหลกลายพันธุ์ ยี่สิบสี่ สิงหาคมในโรงภาพยนตร์